เริ่ด
Rerd 5
ช่วงคทาคาถาเลิศสนับสนุนโดย โรงแรมอบลูม Exclusive Service Apartment โทร 022723010-5 www.abloombangkok.com ยาวีกิฟต์ชนิดน้ำและชนิดแคปซูล เป็นยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ ยาแก้ไอตราลอซู บรรเทาอาการไอขับเสมหะ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดวงใครจะล่ำซำคะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูเลย
ค่ะ
คนแรกก่อนวันอาทิตย์เป็นคนมีเหตุผลในการใช้เงินเพราะงั้นสบายใจได้
อืม อืม ค่ะ
ต่อไปวันจันทร์
ค่ะ
ไม่อยากจะคุย
ดี
ล่ำซำเพราะบริวารทำให้เราได้เงิน
อืม
วันอังคาร
ค่ะ
สบายมากเงินเดือนออกมาปั๊บ
อืม
ไม่เหลือเลย
เอาไหนบอกสบายตอนแรกหนูนึกว่าเก็บอยู่จ่าย
สบายก็ไม่ต้องคิดไงไม่ต้องคิดว่าจะใช้เงินทำอะไรเพราะว่าหมดพอดี
อืม
วันพุธสบายอีกแล้วเก็บอยู่แล้วก็ที่สำคัญยังจะหอบเงินก้อนหนึ่งไปเที่ยวด้วยวันพุธเราดีเนาะวันพฤหัสบดีบอกว่าเงินจะไม่เหลือใช้เพราะว่าอันนี้เอาเงินไปออกเดท
อ๋อ อุ๊ยดีจังเลยอ่ะอืม อุ๊ย
เกี่ยวกับความรักวันศุกร์อันนี้จะต้องระวังเรื่องของการเสียเงินในเรื่องไม่ค่อยเป็นเรื่องต้องดูแลตัวเองนิดนึง
อืม มีสติไว้ดีที่สุด
ต่อไปวันเสาร์โอ้โห
ค่ะ
วันเสาร์
เหมือนจะดีเลยอ่ะ
นอกจากได้เงินเดือนตัวเองแล้วยังได้เงินเดือนจากแฟนด้วยจ้า
โอ้ยดีจังเลยอ่ะแต่
ที่สำคัญมีอีก
มีอะไรคะ
มีคาถาของอาจารย์
นี่ไงคะคาถาล่ำซำค่ะขอเลยค่ะ
คาถาสุดยอดมาก
อืม
เหนียวเหนี
เหนียวคืออะไรอาจารย์
เหนียวก็แปลว่าประหยัดบ้างหัดประหยัดในการใช้เงินนี่มีความหมายถึงว่าถ้ามีหนี้
อืม อืม
ก็จะต้องแบ่งส่วนหนึ่งไปใช้หนี้อย่าให้เพิ่มพูนขึ้นมา
อืม อืมคาถาล่ำซำของเราค่ะเหนียวนี่ รับรองเลิศค่ะ
ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณเลิศแล้วเก่งแล้วอาจจะหยุดพัฒนาตัวเองได้เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเราเลิศแล้วเราเก่งแล้วเราต้องคิดว่าเรายังเลิศไม่พอและยังเก่งไม่พอเราจะได้พัฒนาตัวของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรเลิศค่ะจาก Sleeping Pills ค่ะ
รอเลิศแบบนี้จากห้องเสื้อวันชาย
และสถานที่ถ่ายทำเลิศนะคะโรงแรม A Bloom Exclusive Service Apartment ค่ะพหลโยธิน 3 ใกล้ BTS สนามเป้าค่ะ
วันอังคารหน้ากลับมาพบกับเราสองคนซานิและผมคฑาชินบัญชรได้ใหม่ทางททบ5
5 โมงเย็นในรายการเลิศ 5 วันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เลิศ 5 สวัสดีครับ